สวัสดีค่ะ ปรียาคนขยันจ้า ฝนตกลิ้นจ้ามื้อนี้ สวัสดีตอนสายๆจ้า นี่ปะจ้าวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมจ้า เวลาเก้านาฬิกาจ้า บ้านเพื่อนๆฝนตกบ่น้อ ฝนตกลิ้นอยู่จ้าตอนนี้ ฝนตกน้ำก็เริ่มมีแล้วจ้า จักหน่อยก็มาสอนฮวกแล้ว นาหม้องนี้บ่จ้า ดำบ่จ้า นาดำไม่ใช่นาหว่าน นกจ้า ฝนซาลงแล้วนกก็เริ่มออกจากรังหากินแล้วจ้ะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา นก นกบินเต็มเลยจ้าเห็นบ่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอให้คุณคุณดังๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า